สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ นัทมีรถสวยๆ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับรถคันนี้เลยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่เพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ สี่พัน ปลายๆ เท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะ สองกไก่คระคัง หนึ่งแปดสามสามขออภัย สองกไก่คระคัง หนึ่งแปดแปดสาม กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียม ได้เป็นรถสีขาวสวยๆเลยนะคะโคมไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆนะคะ คันนี้ใครได้ไปรับรองว่าสวยถูกใจไม่ผิดหวังนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะ น็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมนะคะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้นะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์ของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ตรงกลางคอนโซลเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะคะ เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดู มาเลขไมล์นะคะ ถือว่าไม่เยอะมากนะคะ หนึ่งแสนหก หกหมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ลมแอร์เนี่ยยังเย็นๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ ฝ้าสวยๆนะ เบาะรถนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลวดลายของเบาะนะคะ สวยๆ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาด ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่ช้ำด้วยนะคะ ข้อดีของเบาะผ้าเลยนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ แต่ข้อเสียก็อาจจะดูแลนะคะทำความสะอาดยากนิดนึงนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่แขวนสัมภาระให้ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้หนึ่งใบนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามมาพร้อมกับไฟทับทิมด้านล่างฝั่งละหนึ่งจุดนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียม กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบเลยนะคะ รถไม่เคยจมน้ำนะคะ โครงสร้างเดิมๆ รอยซีลเดิมๆ จากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ สำหรับหัวน็อตด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีให้นะคะของเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เอกสารครบรู้ผลภายใน สาม วันนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้สวยๆนะคะ ภาษีนะคะ หมดเดือนห้านะคะ ปีหกหกนะคะ หมดพฤษภาหกหกนะคะ กระจกบานหน้าเดิมนะคะ โลโก้โตโยต้ายังมีติดอยู่นะคะ กระจกเดิมนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดกันเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะ โลโก้โตโยต้าตรงฝากระโปรงนะคะ มีติดอยู่นะ คันนี้นะคะ สวยเดิมเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆด้วยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาค่าตัว สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดตกอยู่ประมาณ สี่พัน กลางๆ เท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ รีบโทรมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ